สวัสดีครับ คลิปนี้ ออกจะเสียงเบาไปนิดนึง จะกล่าวถึงที่มาของช่อง เฮงตลอดศก channel ที่มาก็คือว่า มีพี่ที่ทำงานคนหนึ่ง เขาโดดน้ำตาย เนื่องจากว่ามีปัญหาชีวิตหลายเรื่อง เขาเคยมาปรึกษา มาบ่นๆให้ฟังแต่ไม่เคยบอกว่าจะโดดน้ำ เราคิดว่าเป็นเพราะ เขาไม่มีแรงกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ผมก็เลยคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการให้กำลังใจคน ถ้าเขามีกำลังใจแล้ว เขาก็อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ไม่อยากทำลายชีวิตตัวเองและชีวิตผู้อื่น จึงเป็นที่มาของช่องนี้ครับ ผมก็จะทำคลิปไม่ว่าด้วยรูปแบบใดก็ตาม ที่จะทำให้คนมีกำลังใจสู้ชีวิตขึ้นมา ชีวิตคนเรานั้นไม่ได้ยาวนาน แป๊บเดียวก็ตายกันหมดแล้ว ถึงเราไม่ฆ่าตัวเราตาย ทุกคนก็ต้องตาย เพราะฉะนั้น ช่วยกันเสริมสร้างกำลังใจครับสำหรับใครที่มีแรงใจอยู่น้อยนิด ก็อย่าได้ไปตัดกำลังใจ อย่าได้ไปตัดกำลังใจกัน เพราะบางคนมีความหวังอันริบหรี่ เราจะไม่ตัดกำลังใจกัน เราจะเสริมกำลังใจกัน เราจะมาร่วมกันสร้างแรงใจให้คนมีชีวิตอยู่โดยเฉพาะช่วงโควิด-19 ระบาดนี้ เราจะสร้างกำลังใจให้คนมีชีวิตต่อไป ยืนหยัดสู้ด้วยมือของเราครับ